สวัสดีทุกคนแล้วก็ทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเหมือนเดิม ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ HENG Z แปด นั้นเพื่อนนะ และที่เห็นอยู่ตอนหน้านี้ก็คือเกมเทศกาลหน้ากากของค่าย PG นั้นเพื่อน ก็วันนี้พกมาที่ หนึ่ง เค เท่านั้นนะครับผมคลิปนี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับผมมากันเพื่อนเริ่มแรกดูตารางรายจ่ายกันก่อนเลยนะ ตารางรายจ่ายก็จะมีสัญลักษณ์ scatter ตัว วาย แล้วก็หน้ากากต่างๆนะเพื่อนนะ scatter สามตัวขึ้นไปเข้า feature spin กี่รอบวะอันนี้ก็ไม่รู้นะเพื่อน มา ขอเพิ่ม เพิ่มไปที่สักสี่สิบก่อนแล้วกันนะเพื่อน เออ สวยครับผมสี่สิบเอ้า แจ่มครับผมแล้วคูณสามไปเอาสวยสิบสองฮะ คูณสี่อืมคูณสี่ไม่ทำงานนะเพื่อนฮัลโหล อันนี้จะไหลกลับนะ กลับไปข้างหน้านะไม่ใช่ไหลไปข้างหลังนะเพื่อนเออแปลกๆหน่อยนะแต่ก็ว่าแค่สลับกันปกติฮะไปครับผมเพิ่ม bet ไปฮะ bet ที่หกสิบครับเพื่อนๆสวย สองเจ็ดเก้าครับผมสวยงามฮะสามหกศูนย์ฮะ อือหือ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบครับผมขอเพิ่ม bet เริ่มเลยแล้วกันนะเพื่อนโอ้โหกดผิดไม่เป็นไรฮะแต่ยัง combo อยู่ครับผมสวยๆฮะสองร้อยดีแจ่มครับผม สวยงามฮะไปอีกร้อยห้าสิบครับเพื่อนครับยังไงครับผมแล้วตัววายมาแบบนี้โคตรแจ่มไปอีกหนึ่งพันครับเพื่อนครับโอ้โหสวยๆห้าคูณห้าครับผมสองพันเก้าร้อยห้าสิบครับเพื่อนครับโอ้โห ช็อตนี้หวานเจี๊ยบครับผม รางวัลก้อนโตไปหนึ่งทีครับลูกพี่ โคตรแจ่มนะขอ bet สูงสุดเลยแล้วกันนั้นเพื่อนอือ scatter ยังไม่มาเลยครับผมสวยงามฮะ scatter มาแล้วหนึ่งตัวครับผมตอนนี้ bet สี่ร้อยนะ bet สูงสุดเลยแล้วกันนั้นเพื่อน ยังไงครับผมคูณสามอยู่เลยเพื่อนเอ้ยเมื่อกี้อ่ะโอ้โหคูณห้า เมื่อกี้ถ้าแบบ ไหลไปถึงคูณสิบนะบอกเลยว่าโคตรแจ่มฮะโอ้สวยครับผมคูณสี่ทำงานครับผมไปอีกสามพันแปดเรายังไงครับผมโอ้โหไปอีกเจ็ดพันห้าพระเจ้าโอ้โหคูณหกไปอีกหมื่นสามสองร้อยครับเพื่อนครับแล้วยังไงต่อฮะไปอีกหมื่นห้าสี่ร้อยครับเพื่อนโอ้โห ไม่ไหลต่อแต่หวานเจี๊ยบครับผม โอ้โหตึงๆครับผมช็อตหมื่นสามช็อตครับผมโอ้โห สวยๆครับทุกพี่ครับ โคตรตึงฮะไปกันต่อเอ้า scatter เข้าเฉยเลยครับผมว่าจะหมุนสักสิบรอบแล้วก็จบนั้นเพื่อน โอ้โหมาแบบนี้ก็แจ่มดีครับกับ bet สี่ร้อยครับเพื่อนครับ โอ้ bet สิบ bet ร้อยไม่เข้านะสำหรับ free spin นั่นเพื่อน สวยครับหน้ากากฮะ เอา ยังไงครับเนี่ย อีกห้าฟรีเฮ้ยเงียบไม่ได้นะเพื่อนเงียบไม่ได้นะ ยังไงโอ้โหสวยงามอย่างนั้นแหละเก็บตัวคูณไปเรื่อยฮะ อือหือคูณสามคูณสองละคูณหกเอง ดีว่าคูณสามคูณสองลีกสอง free spin นะเพื่อนโอ้โหคูณแปดแล้วเพื่อนฮัลโหล เออตัว K ไม่ได้เหรอ โอ้โหเอาสวยครับผมหน้ากากไปอีกห้าพันเพื่อน แล้วยังไงฮะตัว Q สวยงามครับผมขอ อือหือไม่ต่อว่ะ ฟรีสุดท้ายครับผมยังไงครับโอ้โหแล้ว scatter มาบวกอีกหนึ่งครับลูกพี่ครับยังไงครับผมตัว K สวยงามครับผมไปอีก เจ็ดพัน ตอนนี้คูณสิบหกแล้วฮัลโหลโอ้โหไปอีก หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย ครับผมยังไงฮะโอ้โหไม่ไหลต่อแต่หวานเจี๊ยบเหมือนเดิมครับลูกเพ่ โอ้โหมาแบบนี้ครับผมสวยๆเลยครับพี่ มาไม้สุดท้ายฮะ ยี่สิบเอ็ด เค เน้นๆครับเพื่อนครับ โอ้ตึงจ้าดนะเพื่อนนะตึงจ้าดฮะ เท่าไหร่วะ ยี่สิบแปด เค ครับผมหมดไปแล้วกี่ free spin ก็ไม่รู้นะเพื่อนนะยังไงครับผมไม่ไหลต่อฮะก็โอเคนะเพื่อนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมกันด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ